สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกำลังรับชมวไล รักษ์พรรณไม้อยู่นะคะ วันนี้เราได้นำบอนสีซึ่งมีความสวยงามอีกมากๆตัวหนึ่งมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมกันนะคะ บอนสีตัวนี้อยู่ในตับพุทธประวัติค่ะ เพื่อนๆค่ะ มีชื่อว่าศรีมหาโพธิ์นะคะ ลักษณะรูปใบเป็นทรงรูปหัวใจคล้ายใบโพธิ์เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ใบลักษณะใบบางๆนะคะ ใบบางมาก สะดือ สะดือจะออกแดงๆนะคะ เนี่ยแล้วก็ดูกกลางใบและกระดูกที่กระจายไปขอบใบเป็นสีเขียวนะคะ ชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยถ้ากัดสีบอนสีตัวนี้ถ้ากัดสีเต็มใบจะเป็นสีไปค่อนข้างแดงเลยนะคะ ชมพูเข้มไปทางแดงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ คือลักษณะใบเดิมของเขาเมื่อยังเล็กจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะกัดสีแดงเข้มไปเรื่อยๆ เมื่อเขามีอายุมากขึ้นนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนก้านใบ ก้านใบบอนสีมหาโพธิ์ก้านใบสีเขียวนะคะ แล้วก็มีสะพานหน้าเป็นสีน้ำตาลค่ะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ บอนสีศรีมหาโพธิ์ เป็นบอนสีที่ค่อนข้างหายากนะคะ น่าสะสม น่าเอามาเลี้ยงมากค่ะ เพื่อนๆค่ะ เป็นบอนที่เลี้ยงง่าย นี่เราได้มาได้ประมาณหนึ่งเดือน เขาโตไวมากค่ะ เราได้มาสามใบกับหนึ่งหลอด ตอนนี้ก็มีห้าใบกับหนึ่งหลอดแล้วค่ะ โตไวจริงๆ แต่ว่ามันก็อยู่ที่การเปลี่ยนดินปรุงดินด้วยนะคะ บอนสีที่จะเจริญเติบโตดีต้องมาจากดินที่ดีค่ะ โปร่ง ระบายน้ำสะดวกไม่อมน้ำมากเกินไปนะคะ บอนสีชอบความชื้นแต่ไม่ได้ชอบความแฉะนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาชอบน้ำแต่ต้องระบายน้ำดีด้วย บอนสีถึงจะเจริญเติบโตและสวยงามแบบนี้เลยค่ะ บอนสีตัวนี้เราได้มาเมื่อเดือนที่แล้วในราคาไม่ถึงสามร้อยบาทนะคะ ประมาณสองร้อยกว่าบาท เนี่ยค่อนข้างหายากเหมือนกันนะ เราตามมานานแล้วเราเพิ่งได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ก็กำลังสะสมบอนสีในตับพุทธประวัติ แล้วก็บอนสีโบราณ ซึ่งหายากเราจะเก็บสะสมไว้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสเหมาะสำหรับการเก็บบอนสีแต่ละตัวซึ่งเป็นบอนสีโบราณ เพราะว่าราคาช่วงนี้ ราคาเบาๆมาก น่าเก็บ น่าสะสมมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็แถมมีมนต์ขลัง มีเสน่ห์ น่าเลี้ยง น่าสะสมมากค่ะ มีประวัติอันที่น่า น่าเรียนรู้น่าศึกษามากนะคะ นี่บอนสีแต่ละตัวยิ่งเป็นบอนโบราณน่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยค่ะ นี่ก็คือบอนสีอีกหนึ่งตัวที่มาแนะนำเพื่อนๆได้ชมในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่มีก็เก็บเก็บมาสะสมไว้นะคะ ช่วงนี้ราคาดีมากเลยค่ะ ตอนนั้น สองร้อยกว่าบาทเองนะคะ ได้ต้นใหญ่แล้วด้วย เนี่ยกัดสีสวยเลยค่ะ สำหรับวันนี้ พาเพื่อนๆมาชมบอนสีที่มีความสวยงาม พร้อมกับแนะนำให้เพื่อนๆเก็บสะสมไว้ ในโอกาสภาคหน้า ก็เราก็จะมีบอนสีโบราณที่เก็บสะสมไว้มากมายไว้เชยชม แก้เหงาของเรานะคะ แล้วก็มีความสุขทุกๆครั้งที่ได้เลี้ยงและได้เชยชมความงามและการเจริญเติบโตของเขาในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ